คาวี หนุ่มสู้ชีวิตยอดกตัญญูคนนี้
พ่อแม่จะทะเลาะกันบ่อยครับก็เลยกลายเป็นเด็กเก็บกด พ่อ ชอบดื่มสุรา
คนอื่นเขาเลิกเขาทิ้งกันไปนานเนี่ยนี่แม่คือว่าแม่รักลูกมากไง แม่ถึงสู้ชีวิตเพื่อลูกไง
เห็นบอกว่า เคยคิดจะฆ่าตัวตายเพราะน้อยใจคุณพ่อ
ใช่ครับ
เมื่อความคิดชั่ววูบวิ่งผ่านเข้ามาในยามที่จิตใจของลูกผู้ชายคนหนึ่งอ่อนแอที่สุด
มันคิดอะไรขึ้นมาถึงกับต้องฆ่าตัวตาย
คิดว่าไม่รู้จะอยู่ไปทำไมครับเหมือนเราไม่มีตัวตนอยู่ในครอบครัว ก็คือใช้ผ้าขนหนูครับพันกับขอบหน้าต่างครับแล้วก็ ผูกคอแล้วก็นั่ง
สิ่งที่ผิดมาแล้วแม่ก็ขอโทษขออภัยลูกแม่รักลูกมีอะไรแม่ก็จะทนเอาสู้เพื่อลูก
อยากถามดังๆเจ้าเอาอีหยังน้อเฮ็ดหัวใจ
ความฮึกเหิมที่ขับเคลื่อนมาจากแรงผลักดันของครอบครัวจะทำให้คุณคาวีล้มล้างแชมป์ตัวจิ๋วสุดจี๊ดได้หรือไม่